สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ ป๊าดพระเจ้าแหม พระเจ้าคืออยู่ชั้นสูงแท้แต่ว่าเพิ่นเตรียมการไว้อย่างดีเนาะ ถ้าเทื่อมีอิหยังเกิดขึ้นนี่เราก็สิรอดก่อนหมู่นะครับเพราะเรา อยู่สูงกว่าหมู่ ป๊าด
ชุมชนผีตองเหลือง
ชุมชนหยังเกาะชุมชนผีตองเหลือง <laughs> บ่ล่ะ คุณนะ
บ่มีหลอกบ่มีหยัง
ไฟมาแล้วครับตอนนี้ วันนี้พวกเรามีทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์มาเยอะเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อย่า น้องฟิล์มครับ อันนี้ผู้ใดผู้นี้ ครับเตรียมการแล้วครับศิลปินก็เตรียมแต่งหน้าแต่งตาแล้วครับ ไปเบื้องหน้าเวทีครับอัปเดตสถานการณ์นิดนึงนะครับผม พ้อกันอยู่ที่ตลาด รวยทรัพย์ บางพลีครับสมุทรปราการครับผม แม่นบ่ ตลาดรวยทรัพย์บ่วะ อุ้ยพูดนะครับหน้างานของเฮามื้อนี้ สภาพพื้นที่ เหมือนเดิมปกตินะครับผม เคยมา2เทื่อ3เทื่อแล้วตลาดนี้เนาะ เครื่องเสียงและอุปกรณ์พร้อมนะครับ ศิลปินกะกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาครับ พร้อมเหมือนกันนะครับผม เนี่ย ว่าเป็นหยัง ฮะ
ไอ้
ฮะ บ่เป็นหยังเขาว่าอะไร ทายก่อนหมู่ได้นั่น บ่เป็นหยังว่าหันทายมาเขาจะวันถุงปุ๋ย เขาเจ้าเหลียวบ่เห็น ผลทางครัวอยู่พอแหลม เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้ว ชิวครับ มาครัวพี่น้องครับ มาที่ครัวแม่หนุ่ยนะครับผม ข้าวเหนียวร้อนๆตำ ข้างหลังเขา เดี๋ยว น้องๆลำเพิ่นโชว์ออกมาแล้วครับหลายคน น้องๆลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ไอ้บาตุยเราไปกินครับ
ก็นี่แม่ก็ซ้ำ2คูณ2มันก็ซ้ำ2คูณ4แม่นบ่ล่ะสองอันยาวแม่
อันนี้ลำผีฟ้าครับพี่น้อง คนละอัน
สิมารับผีฝ่ายอีหยังบุญ
เอา อันนั้นลำเพลินโชว์กับลำผีฟ้ากันถูกต้องครับ
โอ้ย มึงตุ่มว่าหนากูเนาะ
อ๋อบริวารนี่คือถูกต้องแล้ว
เอามึงก็จะเปิดคอนเสิร์ตนี่หยังกว่าห้าแดกดากว่ะ
เจ้าจังได เขาเจ้าโทรมาจ้างตัวข่อยบ่ว่างหยังวะ
เป็นหยัง
สิปิดวงต้องไปซ้อมปิดวงปิดหยังเสียดายอีหลี
เดี๋ยวกูเอาเนาะ
ทุกข่อยเล่นคักเล่นแน่คักซะ
เดี๋ยว
ตั้งใจซ้อมตั้งว่า
เดี๋ยว พอกูเห็นตาให้ไหลกูก็ม่วนนำสูแล้วแหมโอ้เสียดายสวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องแก้มสดาวเดือนระเบิด
4-5 ชั่วโมง ข่อยตกใจเจ้าภาพ
OFFiCIAL ครับ
เจ้าภาพจะได้จ้างคักจ้างแน่จ้างทุกข่อยล่ำจ้างทุกข่อยไปล่ำ
จังว่า <laughs> งานหยัง
งั้นหมาตาย ภูมิใจวะจะว่า
<laughs> เออ
ใช่เหรอ
เออ
เล่นเมื่อคืนนี่ไหมเล่นจะได้จังเล่นเข้ากันคักว่ามันซ้อมมาเป็นปี 2ปี
เออ เอาอีหลีเด้หัวว่าซั่น
ผู้ข่อยเงือดเจ้าของว่าซั่นแหมคือจังได๋จังกล้าเฮ็ดให้เขาเจ้าเบิ่ง
หมู่หา ตีแต่บ่มีกูเนาะ
เนาะ
อีหลี
คันเจ้าไปคือสิลั่นบ้านลั่นเมืองอยู่เนาะ
<laughs> เขาสิไล่หนีนะเวลานั้นเลยล่ะกูว่า
ที่ เขตสงบเสงี่ยมเด้หม้องหั้น ดีโชคดีจะบ่มีผู้ไปปากกลางเต็นท์
เออ
แต่ว่าเขาเจ้าไปอยู่เดะซุม ไบเกอร์แหมซุมขี่มอไซค์เที่ยว
เอาติ
ไปเห็นตุข่อยเขาเจ้าพากันหนีออกไปเบิด
ติโอ้กูอยากไล่หมู่หาศูนย์นี่เด้ว่าติ
ประมาณ 4-5 คัน เพิ่นเข้าไปเบิ่งแล้วซุมนี้บ่ปกติแน่นอนเขาเจ้าว่า
นึกจั่งใด <laughs>
มื้อแลงกูบ่ได้หลับแน่นอนพุ่นนะ
กูย้านช้าง
เขาเจ้าคิดถึง
บ่กล้าไปดอก
บ่มีช้างอยู่หั่นแต่ยุงก็ยังบ่มีจะวางได้
บ่เสียดอก
มันลมแรงคัก
เฮ้ยแม่นบ่น้อ
ลมแรงคักคูมันอยู่เทิงยอดเขาพุ่นเดะ
แต่ว่าเบิ่งยามเว็นสูเป็นตาร้อนบักคักเด้อแต่เหลือโตน
บ่ร้อน 24องศาตอนกลางเว็นนั่น
แม่นบ่
แม่น
ติ
พญสนเพิ่นยังไปผูกเปลอยู่หน้าผามันลมมันบ่
เออๆ
เออเย็นดีสบายเพิ่นว่า
เออๆ
นอนก็บ่ได้
เป็นหยังล่ะ
มันหนาว <laughs>
ติ
มันหนาว
อ้ายคือเห็นแดดซั้นเนี่ยแล้วว่ามันนั่นสิอันนั้น
โอ้ยจังแดดจังได๋เนาะหนาวก็ดอก
เศร้าไป
ฮะ
มาแล้ว
เศร้าโอ้
พี่ละน้อย
ยเศร้าใจ
เจ้าไป
สวัสดีครับ
<laughs> เจ้าไปจั่งใด อิหยัง
ซ้ำนี่ล่ะจะมาโทรมาก็ดอกกระเดือ
โอ้ย
อิหยังอุ้ย
นี่
หยังล่ะ
โทรหาเขาดิ
อีสิว่าดอนอีผากมึงเนี่ยอย่าเพิ่งวาง
เออแน่ <laughs>
ให้กูปล่อยซะกันเด้อ
มาท่านในบ้านตัวเราได้ยินข้างทางเหรอ
ติ ติ มึงอยู่ไสอีห่าอย่าว่ามาบ่ถึงงานอีกเด้อหลงบ้านเบิดปีมึงอะ
โทรมาเอาอัน
รอแค่สั้น
พิกัดกูสิส่งพัทยาให้ก่อน
เอ
ช่วงพัทยาสายสาม
ออดว่าแน่มองนี่ปีนี้มา 8เที่ยแล้ว
ร้านปลาเกลือวางสิ ปักไปเลยร้านปลาเกลือนั่น
เออร้านปลาเกลือเลย
พัทยาสายสาม
ไปนู่นเลย
ไปนอนถามหมู่อยู่
ซ้ำนี่ล่ะสิถ่ายคลิป
เอออดว่าแน่
บึ้ย ก็ดีอยู่ดีอยู่เมื่อคืนนี้แฟนคลับ FC ให้การตอบรับดีอยู่ซื้อบัตรกลุ่มเปิดกลุ่มปิดอยู่
เออ ติ
มันทั้งสองนี่หมู่ข่อยเฮ็ดเมื่อคืน <laughs>
ไป
จังได๋จะวะ
ฮะ
อยากไป
มวย
เดี๋ยวเนี่ย
สิเว้าพื้นคน
เออ
ใจเย็นๆอย่า เป้า
stop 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 ไว้
เดี๋ยวของข่อยเหลืออยู่5 6 7เหลือ2 นาที
อีหล่า
เดี๋ยวข่อยเว้าเรื่องงานข่อยก่อนนะฝากแฟนคลับ FC นะครับพี่น้องครับฮาแดกดักบันเทิงศิลป์วิไลศิลป์
เออเอาเรื่องงานมึงเออ โอ้ยมื้อคืนนางเอกบ่อยู่
ผสมประสานกันบ่ว่าสิเป็นทำนองใดหมู่ข่อยก็ผสมกันได้เบิด
ติ
Mix and Match บู๊ยนั่นล่ะครับ
เออๆๆได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
คันไปหาว่าจ้างก็ติดต่อทางการใช้วิไลศิลป์ได้ครับผมเป็นยายไล่เป็นหัวหน้าวงครับ
อีหลี หัวหน้า อีหลี
ที่จ้างเขาไม่หลายงานหมาตายนั่นติดแล้ว ติดแล้วพอหมู่ข่อยสิซ้อมปิดวง
เออๆๆ
นั่นล่ะ เดี๋ยวสิมีอีกอยู่
โอ๊ยลูกสาวผู้ใดมาอีกแล้ว
เนี่ย
ไปนั่งห่วงนั่งห่วงความอยู่บ่คืออีตัวนั้นขาวๆ
ที่ ที่
อืม
ดูขาวอยู่กับพี่
ตัวขาวๆเอาไว้ใส่ก็บ่ได้
เฮ้ยเป็นตะมกเนาะ
มันสักกะยงกูโอ๊ย
เมื่อคืนนี่ก็แฟนคลับ FC หลายอยู่หลายหลายเติบอยู่
เออเออ
แต่ว่าหันบ่กล้าออกตัวแห้งดอกย่านเป็นข่าว
ที่
เขาสิว่า ออกไปเฮ็ดวงอีกยากอีก เลยบ่กล้าออกตัวแห้ง
หัวหน้าฮอตบ่
แต่ว่าหัวหน้าซื้อเหล็กซื้อค้างไว้แล้วตอนนี้
ที่
หัวหน้าวงเขาเจ้า
เออเออเออ
ซื้อบ่ว่าสิเป็นเหล็กนั่งร้านเฮ็ดฉากเฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อย ได้แล้ววะนางเอกได้แล้วนางเอกว่าเจอแล้ว
ได้นางเอกแล้วไปล่ะโอ้ย
สุดท้าย <laughs> ใจมานี่ละ
ที่ โอ้
ใจมานี่ละ
อดว่า เออลาหน่อยว่าจังไหนอ่ะ
เอาคอย เอาคอยไปเฮ็ดหยังบัดนี้เอาคอยไปเฮ็ดหยัง
เอาเพศหนัง
ตลก
แม่ครัว <laughs> แม่ครัวขาดประกล้าแพนไปแล้วถอดเสียแล้วไปอาบน้ำ
เจ้าก็ให้เกียรติมันแน่
เร็วๆเนี่ย
เอาติโอ้ยอีนี่ก็ได้
และอีกนาทีเดียว
เออ
ขออีกนาทีเดียว
ติ
ไอ้ก็ คือกันไอ้ก็อยากเว้า ไอ้ก็อยากเว้าคือกันไอ้ฮู้จักอยู่ว่าสิเว้าหยัง
ติเว้าหยังอ่ะ มันสิเว้าพื้นกู
บ่แม่
บ่
มึงเสียกูนี่
บ่แม่บ่ได้ว่าเว้าเพิ่นผู้ใด
เอานั่นผู้ใดนั่นผู้ใด
ไม่อีกคันนี้
ผู้ใดมาแต่ไส ฮะใช่ล่ะ
เจ้าละเจ้าละ เจ้าละสวัสดีครับสวัสดีแม่พวงครับ
ไปเฮ็ดคอนเทนต์แหมคัน มันเพิ่นสิจื่อได้แหม
เพิ่นที่ฮู้จักติ
คันเราออกจากกล้องเพิ่นสิจื่อได้
เอา เอามาหมกเหรอ
ว้าย
นั่นเห็นบอกผู้ใดก็อ่านกิน
อย่าว่า
ไปล่วง
ไม่มันไม่มีเนื้อหรอกเพราะว่าคนมันเยอะ
ว่าแม่นหนูซิ่ง มันใหญ่น้ำฝนเฉยๆลูกใครอ่ะลูกใครลูก
เออกระ ซ้ำนี่ล่ะข้าวหมก
เออลูกใครลูก
บอกสิลูกใครคะ
ลูกใคร ลูกต้นน้ำอีกแล้ว
ลูกตัวน้ำ
เฮ้ย
ต้นน้ำ
ไอ้มันเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ
ตึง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 
ไอ้มันเขาเจ้าเฮ็ดได้ลูกเป็นหมาให้
เออ มึงอันเนี้ย
ไปเป็นคนอยู่ <laughs>
เป็นคนที่มันคือพอค่ะคุณที่หัวนี่
โอ้ ครับ เอาพี่น้องพ่อกันมื้อนี้อยู่ตลาดรวยทรัพย์บ่
อ่าฮะ
รวยแล้วรวยอีก
ครับผม เคหะบางพี
ใช่ค่ะ
ครับสมุทรปราการเนาะ มามวนมาซื้อน้ำกันคุมเปิดคุมปิดคือเก่าล่ะครับผม
อ่าฮะ
มีบ่คุณเปลี่ยน
กุ้มปิดสิเป็นกุ้มเปิดกุ้มเปิดสิเป็นกุ้ม
บ่มีเด้
บ่
ปิด
มีอยู่ผุนปิดวงปิดวง
บ่มีดอกกุ้มเปิดบ่มีเตา
ครับ
กุ้มปิดบ่มีบ่มีมีแต่กุ้มเปิด
มามวนมาซื้อน้ำกันมาเบิด
ขยะเขาอยู่ตรงไหนแล้ว
บ่ไปหยังจะถ่ายเลยจะถ่ายได้ก็ได้แต่ว่า
ทุกคนนั่นล่ะ มาเบิดทุกคน
แต่ฮอตแล้ว
เออเอาแล้วแล้วบัดนี้เอาแล้วแล้วนี่บัดนี้
เอาสิ
โอเคแล้วแล้ว
เอาพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ
เออว่าที่ฮอดแล้วแล้วมึงแล้วฮอด กูตายบ่เป็นหยังมันว่า
บ่
เยี่ยมตากล้องให้ได้ไหมเด้อ
เออ